คนอย่าตื่นแต้ว
ตื่นแต้วเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นแต้ว
เอออย่าตื่นแต้ว
อีกกี่นาทีจะเช้า
มันตื่น
ใส่ไงวะ
เห็นความเนี่ย
เสียงใครอ่ะ
โอ้คน
อะไร เมียวเจอบ้านด้วย
เจอบ้านด้วยเหรอ
แล้วตัวเยี่ยมกัดอ่ะ
อยู่ข้างบนน่ะ
อ๋อไอ้บ้านข้างบนนั้นผมไปสำรวจมาละ ไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีอะไรหรอกมันเป็นบ้านไม่แข็งแรงด้วย
มีมัน มันมีโต๊ะให้เมียวขโมย
แต่ผมงงอย่างเดียว ใคร
ไม่กระตุก
ใครมันสร้างอย่างสวยหรือวะน่ะสร้างสวยมาก
มันไม่ใช่เกม render ไปแล้วเยอะแล้วล่ะ
มีคนไอ้นี่ไม่ใช่
นี่
มัน มันเกมมันไอ้นี่ไว้อยู่แล้ว
เมียวเอาโต๊ะมาให้
แต่งงอย่างเดียวสามารถทำลายกำแพงของฝ่ายศัตรูได้ไหมเนี่ยฝ่ายตรงข้ามอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ได้มั้งน่าจะไม่ได้แต่ขนจะย้ายได้ แบบว่า
อ่ะ
คุณไปหาบ้านอยู่ได้นะ
เอาของเขามาเป็นของเรา
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
หาไม่เจอ
ไม่มันเป็นเมียวเอากุญแจที่เขาให้อ่ะไปเปิดอ่ะ
ไหนคุณเจอ๋อนี่ไง คุณเจคุณเจโอเคเนี่ย
อืม ชิ่งดีครับรออะไรขโมยของเข้ามาชิ่งเลย ฮะ
เล่นน้ำผึ้งมาด้วย เล่นเบอร์เกอร์มาด้วยเดี๋ยวนะ
ได้เยอะจังเนาะ แต่ตอนนี้บอกเลยยังเหนื่อย
เดี๋ยว อีพี
ตกน้
อุ้ย
มันมีวิธีเพิ่ม stamina ไหมเนี่ย
อุ้ย
นอกจาก
อุ้ย
นอกจากการกินน้ำอย่างเดียวเนี่ย
ำกินน้ำเหรอ
อ้าวอ้าวเนียวลงมาในถ้ำอ่ะอ้าวอ้าวอ้าว
กินน้ำเหรอ
อ้าวงามไส้แล้ว
อ้าวผมเปิดประตูไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วคืออะไรอะแมวลงมาในถ้
ยังไม่ได้อนุญาต ยังไม่ได้กดอนุญาตไง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนขอทำหลังคาก่อน
ำอ้าวอ้าว
ไหน กดหยิบ
มีทางขึ้นให้นี่หว่า
หยิบแต่กดเด็ก มันกินน้ำไม่ได้เนี่ยแบบเนี้ย
กินได้
กดไอ้ use
เป็นน้ำไม่นี่
ใช้
กด F
ที่ตรงพื้นผมเนี่ย
กด
เฮ้ยเนี้ยเจอถ้ำละ
เดี๋ยวก่อนผมใช้มือถือ
กด
อ่า
อะไรสักอย่างแล้วกัน
กดไปตั้งหลายอย่างก็ยังไม่ดื่มน้ำเลย
อุ้ย
พี่
ไม่รู้อ่ะ
พี่พี่พอแล้วชิ่งเลย
เนี่ยมา
มันดื่มน้ำในบ่อน้ำยังไงปะเนี่ย
มันดึงไม่ได้เอาไว้ตกปลา
อ๋อไปตกปลา เดี๋ยวเดี๋ยวใครมันทิ้งน้ำมะนาวไว้เนี่ย
นะ
ไม่ นี่ทุกคนเนี้ยเจอไฟคบเพลิง เงี้ยเงี้ย
อืม
นี่
เจี๊ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย เข้าไงอะ
เข้าไปสิ
นี่นี่นี่
ไอ้พีระไม้
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมมา โอเค โอ้ยเกือบไป
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหอารมณ์สุนทรีเกิน
<laughs> เอาไว้การนี้เลย
ตกแมวทำ
ตกปลา
มันปักไงวะเนี่ย
เดี๋ยวจะทำที่อันนี้
อะไร อ๋อที่ตากแห้ง
ใช่
เออว่าแต่ไอ
โอ้นี่ไง
เบ็ดตกปลานี่ทำได้แต่เวลไหนวะ
ก็ เบ็ดเขาซื้อมานะ
อ้าว
เจ้านาย
ซื้อจากร้านอ่ะไม่กี่บาท
หิน หินที่ หินนี่ขุดยังไงเหรอ ต้องคาบอีเตอร์ก่อนใช่ไหม
ใช้
หินเขาไม่เคยขุดอ่ะเขาซื้อหินมาเหมือนกัน
อ๋อเหรอโอเค
ใช้ค้อนใช้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้ค้อนทุบหินหรือ
อ้าวก็
ผมก็มาสังเกต
เปล่า
ไอ้ตากแห้งมันลอยอยู่
<laughs>
วอต
แล้วเรียนจบ
อันนี้ใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนผมไปเอาตู้เย็นมาไปหนึ่ง
อันนี้ใครอ่ะ
เดี๋ยวจะว่าไป เดี๋ยวจะว่าไปทุกคนลืมผมไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ไหน
คือตอนนี้ผมกำลังล่อนเล่อยู่ข้างนอกเออ
ไม่ลืม ไม่ลืมอยู่
เออว่ะ
ไม่
ว่าอยู่ใคร
ไม่ไม่ลืมแต่เนี้ยกำลังสงสัยว่าคนนี้ใคร
ไม่รู้สิผมเห็นเขาเดินมาตั้งนาน
เพื่อนผมเองเพื่อนผม เอง
อ๋อ
ผมเห็นเขาเดินมา
คุณซากายอยู่ไหน
ไม่ต้องหรอกผมเดินอยู่ผมเดินเล่นอยู่อ่ะผมไม่ได้กลัวมันเท่าไหร่ ผมฟาร์มของด้วยอะ
เดินเล่น ใช้คำว่าเดินเล่น
มันต้องซื้อมา
มันกระตุก
เว้ย
ก็ก็แค่ระวังไม่ไม่ให้มันเห็นหน้าใช่ไหมล่ะก็แค่นั้นเอง
ใช่
เพราะงั้นก็สบายแล้วแหละก็แค่นั้นอะ
ใช่
แล้วเขามาสร้างอะไรตรงนี้อะ
ไม่รู้สิ
ตอนนี้ผมก็วิ่งไม่ได้แล้ว stamina น้อยมาก
เป็นการ
ผมมี stamina เหลือกะเหลือแปดเอง
เอาเอาปลาไหมเอาปลาไหม
เอาเอาเอา
สักหน่อยก็ได้สักหน่อย
ไม่เป็นไรเนี่ย
โอ้
ไหวไปไหนวะ
ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยครับ
อ้าวหาย
ขอหน่อย
ปลา
อืม
ปลาหายไปไหนวะ
อะไรขอหน่อย อะไรขอหน่อย
มันดำน้ำอะไรอยู่นี่เนี่ย
เจอละ
ขอสเตมิขอปลาหน่อยครับขอปลาหน่อยครับขอปลาหน่อยครับ
ขอปลาขอเวลาตกก่อน
ปลาที เพิ่มแค่สี่ปัดโท
งั้นเดี๋ยวผมไป หาอะไรขุดก่อนแล้วกัน
เขาหาอาหารได้นะ
คิ มีคนมาสร้างบ้านข้างๆมีคนมาสร้างบ้านข้างๆ
ใครอ่ะ
ไม่รู้อ้าวลืมไปเปิดประตูไม่ได้ลืม
อ๋อเดี๋ยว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 กดให้แป๊บนึง
นี่
มีไฟฉายที่ไหนเดี๋ยว
หายไปนี่
ออกตรงนี้ได้
เอ้าไม่อ๋อ
เฮ้ยมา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 
อันนี้
ไหนอะ
รีบเปิดรีบเปิดรีบเปิด
นี่
แป๊บแป๊บแป๊บ
เออ
เพื่อนผมบอกว่ามันมา
อยู่ อยู่ไหนอะ
นี่ทุกคน ทุกคนตรงนี้มันเป็นรูอะ
ข้างบ้าน
ตรงไหน
ตรงตรงนี้มันออกออกเข้าได้
อยู่ไหนไม่เห็น
ออกเข้าได้ ก็เอาไม่ออกแล้วกันถ้างั้นอ่ะเอาไม่ออก
เข้าก็ได้ออกก็ได้ แต่เข้าลำบาก
นี่คืออะไรเอ่ย
นี่น้ำหนึ่ง
นะลืมบอก
เขา
อ๋อเป็น
น้ำมะนาว
ต้องเพิ่ม
สกี
แป๊บนึงนะ
คือไม่น่าจะหมด
แล้วนี่อะไรวะอ๋อเขามาสร้างบ้านตรงนี้เหรอ
ไม่นะ ว่าแต่ไอ้ตรงหลอดสีฟ้าๆมันคืออะไร อ๋อมันคือน้ำ
หลอด energy ไง พลังงาน
มันคือน้ำ
คุณกินขอลองเปิดประตูหน่อย
พนักงานผม เออคุณแกมได้ปลาหรือยังเอ่ย
อะไรนะ
คุณขอลองเปิดประตูหน่อย
ลองเปิดประตู ยังไม่ได้เหมือนเดิม
อยู่ไหนอะอยากรู้อยากเห็นหน้ามันมากเลย
เปิดไม่ได้
ก็เห็นคนดีแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่เปลี่ยนประตูเอาแป๊บนึง
เออนี่อ่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูของก่อนสิว่าราคาไปได้มั่ง ปลาเหลือขวดไม้ค้อนปัตตการหิน
อุ๊ย
เนื้อคราฟอะไรไม่ได้เลยนอกจากขวาน
อันนี้ อันนี้ต้องเวลสามก่อนเนาะโอเคมีปัญหา เอาไม้ตอง ว่าเนี่ยอีเตอร์จะละเจ๋ง ไปขุดหินระบาย ผมไปทำผมไปขุดหินก่อนนะบาย
โอเคเนี้ย
ได้
อ้าวเพื่อนผมหลุด
เนอะมีคนหลุดเหรอ
จำได้ว่ามีหินอยู่ตรงนี้นี่นะ
เดี๋ยวผมไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอมันแล้วมันกำลังวิ่งอยู่เลยอ่ะ
จริงเหรอ โอ้น่าสนใจ
ใช่
โอ้โหลดแป๊บ
เขาปิดเองละ
ผม
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรง
ผมกำลัง ผมผมกำลังวิ่งตามหลังมันอยู่แล้วมันก็หายไปแล้วอ่ะ
อ้าว
มันวิ่งเร็วเกินไป stamina ผมกำลังจะหมดอ่ะ ตามไม่ทัน
นี่มัน SCP หรือผี
เจ็บเจ็บ อืมอืมอืม
ปลาอะไรวะตัวเบิ่มเลย
เข้ามาก็ดู
กินได้นะ
ปลาหอก
ตอนนี้เนี้ยวกลายเป็น
เออจะทำเย่ท
เนี้ยวกลายเป็นปลาแล้วตอนนี้
ตรงตรง
เช้าแล้ว
ออกไปหากับข้าวแป๊บ
ำเออ ผมอยู่ข้างนอกผมอยู่ข้างนอกมาสองคืนผมยังไม่ตายเลยนะเนี่ยเออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อะไร
แง่แง่
โอ้เจอเอ้ยเจอเจอสร้างรถ
อยู่ข้างนอกมา ตาย
ใช่ผมผมอยู่ข้างนอกมาสอง
ซากรถเหรอ
ผมอยู่ข้างนอกมาสองคืนเลย แล้วก็เจอสร้างรถใช่
อ๋อตรงนั้น
ดี
หนึ่งไปซื้อเบ็ดตกปลาเป๊บ
ซากรถ
สร้าง
ซื้อเบ็ดตกปลา
สร้าง สร้างรถมาทำอะไรได้เหรอ
อืมน่าจะเศษเศษเหล็ก
อาจจะขุด มั้ง
น่าจะเศษเหล็ก
ไม่ต้อง โอ้น้ำน้ำน้ำเอาน้ำมา ของดี
อ่า
กิน ปุ๊บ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 
โอ้สวัสดีนี่บ้านนายเหรอ ไม่ใช่งั้นเราขโมยแล้วกันนะ เราเห็นบันไดแล้วมันสวยดีจังเลย
ดรีมอน
นี่คุณกินกา
ดีพอ
เนี่ยเอาบันไดมาให้
ไม่เห็นนะ
ซึ่งไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า
อยู่ไหนวะ
โอฮิเมทา
อ๋อผิดทางผิดทางเรา เราต้องไปทางนั้นหรือเปล่า
พี่กระเทยบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงใครวะ
เดี๋ยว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  อยู่ดีมีเสียง เสียงมันน้องสาวโผล่มา
เดี๋ยวมัน ทางนั้นหรือเปล่า
ครับ แม่งวางบันไดกลับด้านจบกัน
อ้าวผิดทางไปแล้วเราไปทางนั้นหรือเปล่า เจียหลงทางไม่นะ
ทำไมคุณ ซากะไม่เซฟจุดไว้
เจอ
อะอะไรเหรอ
เจอบ้านคนที่มัน
อ๋อ
เจิญด้วยอะ
มัน มัน save ได้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้อะเนี่ย
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess.
Yes.
ปอน
เออก่อนที่จะ
เราค้อน
เต็มบ้านเลยเนี่ย
คือเรา คือเราเอาค้อนคือเราเอาค้อนไปทุบหัวมันได้ไหม
ไม่น่าได้
<laughs> ขอทุบหัว
แบบทุบให้หน้าอยู่อะไรเงี้ย
นี่อ่ะ
ยัง ก็ปืนละมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ปืนก็
อะไรเต็มบ้าน
ปืนก็ไม่ได้ผลนะครับ
อุ้ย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 กลับแล้วกลับแล้วเนียวไม่อยู่แล้ว
เว้ยเลยกำลังเก็บหินอยู่เลย
กะจะไปหา กะจะไปหากับข้าว
อ้าว
กลับแล้ว
อุ้ยได้เหล็กมาหนึ่งอัน
ใช้ค้อนขุดไม่ได้เหรอ โอ้
ตีหินได้เหล็กมาหนึ่งอันว่ะเจ๋ง
เย่ดีใจด้วยว่าแต่เดินต้องไปไหนเนี่ย
ทาง
อ่าแป๊บนึงนะ ฉันเริ่มหลงทางแล้วสิไปทางนั้นฉันไปทางนั้นทาง
อ้าวไม่เดี๋ยว
มันมืดเกินไป
เอ๊ะ ใช้แอคตีหินได้ไหมเนาะ ไม่ใช่สิตีหิน ตีไม้ โอ้ตีไม่ได้
ไปทางนั้นทางนั้นอ๋ออันนี้มันทางรถนี่หว่า
นะครับ
รถนะนี่นะ
คบเพลิงแมวไปไหนแล้วอะที่แบบขนย้ายมา
ไม่รู้อ่ะ หายไปแล้วเหลือแต่โคมไฟเขา
อ้าว
เออ
เดี๋ยวมันอุตส่าห์โคตรสว่างเลย
อ๋อ ข่าวดีตอนนี้คือมันอยู่กับผมอะ
ก็จะกลับมาได้
ตอนนี้คือมันอยู่กับผม
อ่ะ เออคนนี้ใครนี่ แท็บ สองศูนย์หกศูนย์เนี่ย
คือเพื่อนที่เพื่อนมาอีก
เพื่อนชี้เหรอ
เออนะ ฉันต้องไปทางไหนวะ
ฮะ
นะคุณยัง นะคุณยัง
อ๋อ สวัสดีครับ
เที่ยงใครมันผิวปากนี่
อ๋อเออเนี่ยเจอเราเจอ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 ทางเจอทางกลับบ้านแล้ว
อืมซากะ
คุณ
อยู่ไม่สุข
เอ่อทำไมผมต้องอยู่ผมต้องอยู่เจอกับจีด้วยผมไม่เข้าใจ
อืม
เป็น อันนี้ดีจังเป็นยังนะ คือผมที่มันมืดเกินไปจนผมหาทางกลับไม่เจอ มันมืดเกินไป
น่าสงสารเนี่ย
เนี่ยสุดอ๋อเนี่ยเจอแล้วคุณแกมผมเอารถมาฝาก
เอามาทำไม
เดี๋ยวนะทำไมเก็บอาหารไม่ได้วะ งง
เอามาทำไมเนี่ย
เนี่ย อืมเอ้ยเจออ๋อไอ้พวกนี้มัน อะไรวะเดี๋ยวดูสิ
เอ๊ะทำไมเก็บอาหารกองอยู่ไม่ได้วะ
เก็บไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อนั่นมันเป็นกล่องส่วนตัวเดี๋ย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 วเอาออกให้แป๊บนึง
อ้าว
อ๋อต้องใช้คอร์อ๋อนี่ความใช้สี ได้เข้าใจแล้วโอเคโอเคเข้า ได้เข้าใจทุกอย่างแล้ว ว่าแต่บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ขอน้ำแป๊บนึง
เนี่ย ใครทำอะไรเนี่ย
ใครเนี่ย ใครเนี่ย
ไม่ไม่รู้
แต่
ใครไม่รู้
ไอ้ fish cracker นี่มันใช้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้สิเนี่ย
เอาปลาใส่ได้ไหมเนี่ย หรือมันแค่ตกแต่ง
เออหิน
ฮะ
เออแต่กรรมฉันต้องขุดไปเรื่อยๆโอเคฉันยังเอาเหล็กไม่ได้โคตรเหี้ยเลย
ไอ้ปลานี่ทำอะไรได้วะเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ที่ตากแห้งปลาเนี่ยหรือมันแค่ตกแต่งเฉย
มันเอาไว้แบบหยิบแล้วก็เสียบเอาอ่ะ โอ้แล้ว
ๆเดี๋ยวนะ ใครวะเนี่ย
น้ำหิน
ใครวะเนี่ยส่องไปฉายใส่หน้าเนี่ย
ไม่รู้จักอ่ะ
ไฟฉายมาครับได้ใช่ไหมท่านเช่ต่อไปเพิ่มแสงหน่อยดีกว่า
บ่อน้ำแค่นี้ยังจะตกปลาได้เนอะ
ความจริงแล้วมันลึกมากเลยรู้ไหมท่านมันลึกมากเลยนะบ่อน้ำมันถ้าเกิดถ้าเกิดเราโยนขวานลงไปเราได้ขวานกันกับขวานทองด้วยนะ
ไปปิด
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่ละ
มีกระดูกนิทาน
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหรือเปล่าระบายไข่วะนะก็เดินแล้วทำไมฉันวนกลับไปที่เดิมอะทำไมฉันวนกลับไปที่เดิมนี่ฉันเดินนี่ฉันกำลังเดินวนอยู่อย่างนั้นเหรอ
คุณภาษากำลังโหยหวน
ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง
เอาตู้เย็นออกไปด้วย
คือมันมืด
ไหนตู้เย็น
คือมัน คือมันมืดคือมันมืดอ่ะแล้วผมมองหาทางไม่เจอมันติดอย่างเดียวคือมืดเนี่ยแหละอย่างอื่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเลย
ซื้อแว่นออฟตัสไป
ใช่
นั่นสิควรจะ
แค่
วันออฟ
ซื้อจริงๆแต่แม่งแต่แม่งตั้งร้อยหนึ่งเลยนะ
เป็นนกแล้ว
เขาซื้อมาแล้ว
โอ้ผมเจอชื่อแล้วผมโดนผมเจอแล้วผมผมเจอที่อยู่แล้วเจอชื่อแล้วไปเดี๋ยวผมกำลังวิ่งไปหาเดี๋ยวเอารถไปฝากด้วย
เคน
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไรอยู่เนี่ยแค่มาทิ้งในวิชั่นไหมเนี่ย
โอ้มันอ่า
ฮะ